สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ช่อง Ford by Monsri ค่ะ วันนี้นะคะม่อนจะพาทุกคนมาชมกับ Next Gen Ford ตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 นะคะ เดี๋ยวพามาชมว่ามีออปชันอะไรบ้าง แล้วก็ภายนอกเป็นยังไงค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งแบบF150 อเมริกานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ตัวนี้สีกาไฟนะคะ ก็จะคาดตรงนี้พร้อมกับตัวโลโก้ Ford นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะตัวรังผึ้งเช่นเคยนะคะ แต่ว่ามีขนาดกว้างกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัว กันชนทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีอลูมิเนียมนะคะ พร้อมตัว หูลากจูงทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก LED นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะคะ ตัว Matrix LED หลักการทำงานก็คือถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะไม่แยงตาชาวบ้านนะคะ แล้วคือจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะบริเวณใต้โลโก้ Ford ค่ะจะมีนะคะ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนิดนึงนะคะ จะมีในส่วนของตัวกล้องมองนะคะ 360 องศา ซึ่งจะมากับตัวรถนั่นเองค่ะนะคะหลักการทำงานของตัวกล้องมอง 360 องศา ก็คือจะแบ่งโซนนะคะ ครึ่งหน้า 180 ครึ่งหลัง 180 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มีแบบเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ 3 นิ้ว ซึ่งมากับตัวรถนั่นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแม็กยางนะคะ เป็นกู๊ดเยียร์เช่นเคยนะคะ ตัวล้อนะคะก็จะเป็นลักษณะสีกาไฟนะคะ เป็นแบบด้านนะคะ ตัวนี้แล้วก็ซีรีส์นะคะ 255 นะคะ 65 R18 นะคะ ตัวนี้วิ่งได้ทั้งออฟโรดแล้วก็ all terrain นั่นเองค่ะสำหรับตัวเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ขับ 4 นะคะ เป็น bi-turbo นะคะ ตรงแก้มก็จะมีคำว่า bi-turbo นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ บริเวณไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ แบบสปอร์ตเลยนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับตัวกล้องมอง 360 องศานะคะ เลนกระจกด้านในค่ะ เดี๋ยวให้ชมนิดนึงค่ะ ปรับแบบออโต้นะคะ มาพร้อมกับ blind spot ค่ะ ตัวนี้แจ้งเตือนในส่วนของตัวนะคะ จุดบอดสายตานะคะ ตัวนี้กุญแจของเขานะคะ เป็นแบบ push start เป็น smart keyless นั่นเองค่ะ เวลาที่ปิดเปิดประตูนะคะไม่ต้องกดตัวนี้นะคะ สามารถนะเปิดแบบนี้ได้เลย ถ้าเรามีรีโมทอยู่ที่ตัวเรานะคะ หรือใช้วิธีการสัมผัสนะคะ ก็จะล็อกรถนั่นเองค่ะ มีราวหลังคาที่มากับตัวรถอันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นสีอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็มี sport bar ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ตัว sport bar นะคะ ออกแบบมาพิเศษจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ออกแบบมาเพื่อรัดของนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมีในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ ซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับที่ต้องการที่จะหยิบของบริเวณท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้จะมีเสริมให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ว่าให้ชมนิดนึงนะคะ จะเป็นในส่วนของตัว ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องมองตรงนี้นิดนึงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะคะทำงานนะคะ ควบคู่กับเซ็นเซอร์ทางด้านหลังบริเวณกันชนนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะฝาท้ายเป็นแบบ ผ่อนแรงนะคะ เปิดมือเดียวได้นะคะ ตัวกระบะ liner นะคะ ตัวนี้ก็จะมีมาให้แล้วในรุ่นของตัว Wildtrak นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบการออกทริปนะคะ มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะคะ 230 โวลต์ อันนี้สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในนิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับภายในนะคะ ตัวบริเวณพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ เป็นแบบ e-part ด้วยให้น้ำหนักเบา แล้วก็ สามารถใช้งานได้ง่ายดายนะคะ ไม่เมื่อยเวลาขับไกลๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวให้ชมนิดนึง หน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว หน้าจอแบบ LED นะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ ตัวนี้ก็คือขับมันนะคะ แล้วก็ดูแบบว่ามีมิติเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ค่ะเป็น Sync นะคะ 4A นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการปรับ control นะคะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ ตัวนี้ ส่วนในส่วนของตัว Air นะคะ ตัวนี้ก็จะปรับแยกซ้ายขวาอิสระนั่นเองค่ะ มีที่ชาร์จ wireless ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ USB บริเวณด้านล่างนะคะ พร้อม Type C มีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะ เบรกของเราเป็นแบบเบรกไฟฟ้านะคะ เป็นตัวนี้แล้วมีปุ่มกดนะคะ แล้วก็มีปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มในเรื่องของการขับขี่นะคะ สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้นะคะแล้วตัวนี้สำหรับตัวเจ้า Wildtrak ขับ 4 ตัวนี้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันนะคะ ด้านหน้านะคะ 2 ลูก ม่านกระจกทางด้านล่างนะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ แถวหน้าคู่หน้าแล้วก็ตรงเข่านั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นในส่วนของตัว Wildtrak นะคะ ตัว Next Gen นั่นเองค่ะ ของเขาราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,299,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจที่จะทดลองขับนะคะหรือสอบถามในเรื่องของรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะสามารถติดต่อม่อนได้เดี๋ยวม่อนจะขออนุญาตนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ